ณ วัดร้าง ห่างไกลผู้คน มีเรื่องเล่า พระกินเณร มีเณรน้อย ได้หายตัวไป เจอแต่จีวรเปื้อนเลือดทิ้งไว้ พระพุทธรูปกินเณรเข้าไป พระพุทธรูปที่ไม่มีใครเข้าใกล้ พระพุทธรูปกินเณรเข้าไป พระพุทธรูปที่ไม่มีใครเข้าใกล้ ณ วัดร้าง ห่างไกลผู้คน มีเรื่องเล่า พระกินเณร มีเณรน้อย ได้หายตัวไป เจอแต่จีวรเปื้อนเลือดทิ้งไว้ พระพุทธรูปกินเณรเข้าไป พระพุทธรูปที่ไม่มีใครเข้าใกล้ พระพุทธรูปกินเณรเข้าไป พระพุทธรูปที่ไม่มีใครเข้าใกล้
เรื่องเล่าสุดหลอน พระกินเณร พระพุทธรูปกินคน เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ มีพระรูปหนึ่งเดินทางไปยังวัดร้างบนเชิงเขาของจังหวัดนครสวรรค์ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บริเวณป่าทึบ ถูกปกคลุมไปด้วยใบไม้ ฝุ่น และใยแมงมุม บรรยากาศมืดสลัวดูวังเวงและน่ากลัวเป็นอย่างมาก ทำให้ผู้คนไม่กล้าเข้าใกล้ แต่เมื่อชาวบ้านเห็นว่าพระรูปนี้ดูสง่างามน่าเคารพนับถือ จึงได้นิมนต์ให้ท่านเป็นเจ้าอาวาส ช่วยกันจัดการพัฒนาปรับปรุงวัด ทำให้จากเดิมเป็นวัดร้าง ก็กลายเป็นวัดที่ดูสะอาด และเริ่มเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง มีผู้คนเข้ามาทำบุญ มาขอบวชพระ บวชเณรมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างดูจะดำเนินไปในทางที่ดี จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ลึกลับบางอย่าง จู่ๆ สามเณรที่วัดก็เริ่มหายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุทีละคน ตอนแรกผู้คนก็คาดเดาไปว่าสามเณรที่มาบวชนั้นยังเป็นเด็ก คงหนีจากวัดไปเที่ยวเล่นซุกซน หรือหนีกลับบ้านโดยไม่บอกให้ทางวัดรู้ เพราะกลัวจะถูกลงโทษ แต่เมื่อทางวัดสอบถามไปยังบ้านของสามเณรเหล่านั้น พ่อแม่ผู้ปกครองกลับให้คำตอบว่าไม่พบลูกๆหลานๆตั้งแต่สามเณรไปบวชที่วัด ทุกคนก็เริ่มเป็นกังวล กลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายหรือเกิดอุบัติเหตุกับเด็กๆ และในระหว่างนั้นก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นในอุโบสถของวัด ซึ่งหลายคนเชื่อว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของสามเณรเหล่านี้ โบสถ์ที่ว่านี้แต่เดิมมีพระพุทธรูปปางยืนขนาดสูงเท่ากับคน ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์สามเณรหายตัวไป พระพุทธรูปกลับเปลี่ยนเป็นปางนอน โดยเอามือข้างหนึ่งดันเศียรไว้ ทั้งยังมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และมีเศษจีวรเปื้อนเลือดติดอยู่ริมฝีปากของพระพุทธรูปองค์นี้ ซึ่งคาดว่าเป็นของสามเณรที่หายตัวไป ตอนแรกทางวัดคิดว่าอาจมีคนร้ายเข้ามาทำร้ายสามเณร จึงออกคำสั่งให้สามเณรและพระห้ามออกจากกุฏิในยามกลางคืนเด็ดขาด แต่ก็ยังมีสามเณรที่หายตัวไปอยู่เรื่อยๆ ทำให้พระสงฆ์สามเณรในวัดและชาวบ้านที่รู้เรื่องเริ่มลือกันเรื่องพระกินเณรและหวาดกลัวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นไม่กล้าเดินผ่านโบสถ์นี้คนเดียวแม้แต่ตอนกลางวัน ท่านเจ้าอาวาสกลัวว่าเรื่องราวจะร้ายแรงไปกว่านั้น จึงแก้ปัญหาด้วยการจ้างช่างมาทำประตูเหล็กล้อมกรอบพระพุทธรูป แต่บางตำนานก็บอกว่าท่านใช้ตะปูตอกปิดปากพระพุทธรูปเพื่อเป็นการลงโทษที่กินสามเณร หรือบางก็บอกว่าเป็นตะปูลงอาคมไม่ให้พระพุทธรูปกินคนได้อีก ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตำนานไหนก็ตาม ต่างก็ได้ผลลัพธ์อย่างเดียวกันก็คือ ไม่มีสามเณรหายตัวไปอีก เหลือไว้แต่ตำนานเรื่องพระกินเณรสุดเฮี้ยนมาจนถึงปัจจุบัน โทโย กุมารทองประเทศมาเลเซีย หากประเทศไทยมีกุมารทอง เพื่อนบ้านอย่างประเทศมาเลเซียก็มีกุมารทองเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือโทโย เพราะมีลักษณะที่คล้ายกันหลายอย่าง โทโย แปลว่าผีเด็ก เกิดจากเด็กที่ตายตอนคลอด หรือเด็กที่ตายจากการทำแท้ง เด็กเหล่านี้จะถูกหมอผีทำพิธีปลุกขึ้นมาเป็นข้ารับใช้ แต่เนื่องจากเป็นผีเด็ก คำสั่งที่ได้รับจึงมีแต่คำสั่งง่ายๆ เช่น ไปรบกวนคนที่ไม่ชอบขี้หน้า ขโมยของมีค่าในบ้านของคนอื่น หรือเตือนให้ผู้เลี้ยงรู้ตัว เมื่อมีคนมาปองร้าย หรือมีขโมยขึ้นบ้าน ส่วนรูปลักษณ์ของโทโย จะดูคล้ายกับเด็กมนุษย์ที่เปลือยเปล่า แต่มีผิวสีเขียวหรือสีเทา หูแหลมชี้ และดวงตาฝ้าฟางสีขาวขุ่น ไร้จิตวิญญาณ ในตอนที่ไม่ได้ใช้งาน โทโยจะถูกเก็บไว้ในภาชนะ เช่นไห หรือขวดโหล และเก็บไว้ในที่มืดจนกว่าจะถึงเวลาใช้งาน แม้ว่าโทโยจะไม่ใช่วิญญาณร้าย แต่ก็อันตรายแก่ผู้เลี้ยง ผู้เลี้ยงจะต้องให้เลือดแก่โทโยสามหยดทุกๆวัน แต่บางตำนานก็บอกว่าสามารถใช้เลือดสัตว์อื่นแทนได้ และควรให้ขนมหรือของเล่นที่เด็กๆชอบเล่นบ้าง เพื่อให้โทโยและผู้เลี้ยงอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข แต่ต้องระวัง หากใช้งานหรือสั่งให้ทำเรื่องใหญ่ เลือดที่ต้องให้เพื่อเป็นค่าตอบแทนก็อาจจะมากขึ้น และหากผิดสัญญาไม่ยอมให้เลือดแก่โทโย ผู้เลี้ยงก็อาจจะถูกมันดูดเลือดทั้งตัวจนแห้งตายไปเลย หากรู้สึกว่าของมีค่าในบ้านหาย หรือถูกสิ่งที่มองไม่เห็นรบกวน และคิดว่าเป็นฝีมือของโทโย ก็สามารถป้องกันได้ด้วยของง่ายๆ เช่น นำกระจกวางไว้ที่หน้าประตู จะทำให้โทโยไม่กล้าเข้าไป เพราะโทโยไม่ชอบเงาสะท้อนอันน่าเกลียดน่ากลัวของตนเอง หรือเอาของเล่นกับขนมของเด็กๆวางไว้ที่หน้าบ้าน เมื่อโทโยเห็น มันก็จะสนใจแต่ของเหล่านี้จนลืมคำสั่งที่ได้รับ เชื่อกันว่าการเลี้ยงโทโยนั้นไม่มีวันสิ้นสุด หากต้องการกำจัดมันจริงๆ ก็จะต้องนำไหหรือภาชนะที่บรรจุโทโยไปทิ้งลงทะเลลึก หรือส่งต่อให้ลูกหลาน ให้นำศพของโทโยไปทำพิธีทางศาสนาอย่างถูกต้อง โทโยก็จะไปสู่สุคติ จึงจะถือว่าสิ้นสุดความเกี่ยวข้องกัน ระหว่างผู้เลี้ยงและโทโย คนโบราณเชื่อว่าการเลี้ยงโทโยถือเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายอย่างมาก เพราะมันคือการกักขังวิญญาณของเด็กบริสุทธิ์ไม่ให้ไปผุดไปเกิดตลอดกาล